บุ๋มชอบมากเลยทุกคนภาพบรรยากาศหน้างานอ่ะมันมันมีความชัดเจนดีอ่ะไม่รู้สิชอบอ่ะ ขวัญใจฉัตรนภาไม่ว่าจะแบบความชัดเจนสีหน้าสายตาอะไรอย่างเงี้ยมันดูมีความสุขของคนร้องอ่ะนึกออกไหม แล้วเสียงมันแบบมันได้อ่ะ ชอบ เก็บแบบ ขวัญใจฉัตรนภามาให้ดูมันน่ารักหลายๆมุมกับพี่ๆที่อยู่หน้างานต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยน่ารักจริงๆบุ๋มชอบอ่ะบุ๋มชอบดูโมเมนต์หน้างานอ่ะ น่ารักดีมันมีความชัดเจนอะไรแบบ สีหน้า รอยยิ้มของธนดลหรือของน้องปายอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เก็บภาพ บรรยากาศของ ขวัญใจฉัตรนภาของธนดลมาให้ดูน่ารักจริงๆ อืมน่ารักมากอ่ะชอบชอบ ถ้าอยู่หน้างานเสียงคงกระหึ่มมากเลยเนาะทุกคน ขวัญใจฉัตรนภาอย่างเงี้ย โอ้ ขนลุกเลยนะ ถ้าอยู่หน้างานนะเสียงขนาดเจ้าตัวยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยปรับปลื้มตกลงใครชอบพวกเราเลยเนาะ
ไปอยู่ที่ไหน แค่นี้ต้องอ่านแค่นี้ใช่ไหม ไปอยู่ที่ไหน ข้ามเพลงไปเมื่อกี้รู้สึกว่าเฮ้ยเข้าไปไหนเข้าไปทำไม ไอเราก็จะไหลๆไปไงไอเราจะไหลๆไปแล้วเออมันข้ามไปอาจจะ อาจจะผิดพลาดไม่อยู่ข้ามทำไมข้ามทำไม ไปอยู่ที่ไหน โอ้โห โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วนะอาย ที่เธอนอนยันเป็นมันเป็นไม้ ว่าแปดปีเจอหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมกลับไปผมจะโทรหาพี่หลวงไก่แล้วให้เขาขายเพลงนี้ผมจะเอาแค่ท่อนเดียวข้างล่าง อะไรนะขวัญใจที่จะมีเลย ไม่มี แล้วใครไปเขียนฉันนักข่าวไว้น่ะข้ามเพลงไปเมื่อกี้รู้สึกว่ามันไม่เข้าไปไหนเข้าไปทำไม ไอเราก็จะไหลๆไปไงไอเราจะไหลๆไปแล้วเออมันข้ามไปอาจจะ อาจจะผิดพลาดไม่ข้ามทำไมข้ามทำไม ไปอยู่ที่ไหน โอ้โห โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวง ที่เธอนอนยันเป็นมันเป็นไม้ ว่าแปดปีเธอหวนมาใหม่เดี๋ยวนี้อะไร ไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมกลับไปผมจะโทรหาพี่หลวงไก่แล้วให้เขาขายเพลงที่ผมจะเอาแค่ท่อนเดียว ไปอยู่ที่ไหน แค่นี้ต้องอ่านแค่นี้ใช่ไหม ไปอยู่ที่ไหน ข้ามเพลงไปเมื่อกี้รู้สึกว่า ไอเราก็จะไหลไหลไปไงไอเราจะไหลไหลไปแล้วเออมันข้ามไปอาจจะ อาจจะผิดพลาดนิดนึงข้ามไปข้ามไป ไปอยู่ที่ไหน โอ้โห โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วไหม ที่เธอนอนยันเป็นมันเป็นไม้ ว่าแปดปีเธอหวนมาใหม่เดี๋ยวนี้อะไร ไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมกลับไปผมจะโทรหาพี่หลวงไก่แล้วให้เขาขายเพลงนี้ผมจะเอาแค่ท่อนเดียวมา
แม่มาตั้งแต่หัววันเลยนะนี่
มาแต่แรกๆคนเล่าหนึ่ง
ไม่ค่อยได้มาหาเลย แฟนฝากคิดถึงด้วย
คิดถึงเช่นกัน
เป็นแฟนมีทอมจำได้ไหม
จำได้จำได้ที่มากัน มากันกี่เดือนเดือนเดือนก่อนไหมเออจำได้จำได้
ใช่ไม่ค่อยได้มาหา เขาฝากความคิดถึงมาหาเป็นแฟนมีทอมเหมือนนุกเลย
คิดถึงเช่นกันนะ